พาทุกท่านมาพบกับท่านพระเอกเอกพงษ์พนมกร รับบทบาทแสดงท้องเรื่องติดตามรับชมพร้อมด้วยพระเอกเค้กทรงพรนะครับ
มาตรฐานลิเกไทยพระเอกร่างระหงเอกพงศ์พนมกร พระเอกจากจังหวัดนครปฐมเมืองยอดแหลมครับ และติดตามมาด้วยชุดสีแดงพระเอก กตัญญูครับพระเอกน้องเค้กทรงพร วันนี้มาคนเดียวครับ เราฟังน้ำเสียงจากพระเอกเอกพงศ์พนมกรและเค้ก ทรงพรกตัญญู
10 นิ้ว กราบก้ม พนมกรแฟนจ๋า อย่าคอน คุณของ มาจากท้องที่ เมืองเจดีย์ทองก้มกราบ พี่น้องทุกท่าน ขอคารวะ อภิวัน ดวงจิต ยังวันกราบไหว้ เมื่อมา ถึงที่ ฝากสิ่งไทย เกรงไม่ ถูกใจ ทุกท่าน พวกเรา รวมหมู่ผู้จัดมา รวมพัฒนา แนวใหม่ เราจะดีแน่ สักแค่ไหน ผู้ชม อย่าหาย นาน เวทีผงาด ปีผาดระงม ขอเชิญ รอชม ผลงาน
ฟัง การแถลง ผมนักแสดงฟรีแลนซ์ ทีมงานคุณแผนนักราพี่มาเป็นตัวแทนกลาเป็นแฟนทุกที่มาเป็นตัวแทนกลาเป็นแฟนทุกที่มาฟังทางนี้ ไม่นาน พระเอกครบครัน งานไหว้ ครู รวมใจ เชิดชู บูชา พระเอกท็อปไฟ งานน้องนายเคียงฟ้า ผมก็ตั้งใจมา มุ่งมา ร่วมกระสน ดนกระแส เพราะเราเป็นลูกพ่อแก่ เดียวกัน
ที่บัดนี้ณพื้นแผ่นดินแห่งพม่าเหนือ
แป๊บหนึ่งได้ไหมแป๊บหนึ่งได้ไหม
ว่าไงจ๊ะน้อง
ขอประกาศงานหน่อยไหนๆก็มาแล้วนะขอประกาศงานก็คือว่าวันที่
ได้เลยจ้ะ
24 นะครับผมก็พระเอกคู่ขวัญกตัญญูนะครับทำ
ครับผม
จัดงานไหว้ครูครั้งแรกนะครับที่วัดปากน้ำบางจานเพชรบุรีนะครับผมยังไงก็แล้วแต่นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ครับ
ใครอยากจะไปเชียร์ไปชมนะครับผมงานไหว้ครูมีศิลปินรับเชิญมากมายนะครับ
ครับ
ทั้งที่มาที่นี่แล้วก็ไม่ได้มาหลายท่านเลยครับผมขอบคุณมาก
กราบขอบคุณแฟนคลับทุกๆสถานที่นะครับที่มาให้รางวัลน้ำใจกับ
ขอบคุณมากครับ
ศิลปินรับเชิญของเรานะครับ
ขอบคุณมากนะฮะ
เอกพงศ์พนมกรนะชุดสีดำ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ
ชุดสีแดงนี่น้องเค้กทรงพรนะ
มากครับขอบคุณมาก ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมวันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะครับได้มาเป็นครั้งแรกให้กับน้องนายนะครับซึ่ง
ครับ
มาครั้งแรกนะฮะครั้งแรก
เป็น น้องชายที่น่ารักนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมาก
มาช่วยน้องนายนะฮะวันนี้เอกพงศ์ก็อายุห่างกันเพียงไม่กี่ปีเท่านั้น 2-3 ปีเอง
3ปีฮะห่างน้องนาย 3 ปี
ครับ
ฮะ
เอกพงศ์มาช่วยน้องนายครั้งแรกนะฮะหลังจากที่เอกพงศ์
ครับผมยังไงก็
น้องนายไปให้เอกพงศ์หลายงานนะฮะ
เหรอ
ครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับวันที่
แต่พูดเหมือนจะดูดี
24 นะครับไหว้ครูของคณะผมครั้งแรกนะครับที่วัดปากน้ำบางจานนะครับยังไงก็ฝากติดตามไปเชียร์ไปชมนะครับวันนั้นก็มี น้องมิตรคีรีรักษ์มิตรชัยก็มาด้วยนะครับผมก็
ครับผม
ยังไงซะแล้วก็อย่าลืมไปส่งแรงเชียร์แรงใจนะครับให้กับพวกเรานะครับมีศิลปินรับเชิญมากมายเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ แล้วก็ นะครับอย่าลืมนะ